สวัสดีค่ะพบกับช่อง Yaitong Channel นะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปผสมดินปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะคะ มีเสียงเรียกร้องค่ะ ให้ยายรีบปลูกค่ะกลัวมันจะสูญพันธุ์ กินแล้วอร่อยหวาน วันนี้ยายก็จะพาทุกคนไปผสมดินปลูกมันเทศแล้วก็ปลูกยังไงให้หัวดก และหัวใหญ่นะคะ วันนี้ยายจะพาไปผสมดินนะคะตามยายไปเลยค่ะ ดกค่ะดก ไปแล้วรีบทำเดี๋ยวค่ำ ก่อนอื่นยายก็เอาใบไม้รองเข่งและรองกระถางก่อนนะคะ ใบไม้ยายก็รองเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ยายก็จะไปเอา ขุยมะพร้าวแกบดำที่ยายผสมไว้ใส่ลงไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือขุยมะพร้าวแกบดำแล้วก็ขี้หมูขี้วัวนะคะ อันนี้ยายหมักไว้นานแล้วค่ะ ยายก็เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลด ทุกอาทิตย์เลยนะคะ นี่มันก็ย่อยสลายดีแล้วค่ะเป็นปุ๋ยเป็นเกือบเป็นดินแล้วค่ะ นี่ยายก็จะเอาส่วนผสมนี้แหละ ใส่ลงไปในกะละมังก่อนนะคะ อันไหนที่มันเป็นก้อนเราก็มาบี้อีกทีค่ะ บี้ให้มันแตกนะคะ เดี๋ยวยายขอบี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายจะยกดินไปตรงที่เราจะปลูกมันเทศนะคะ ตามยายมาเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะไปตรงที่เราจะปลูกมันเทศนะคะ อุ้ย สะดุดสะดุด ทีนี้ยายก็จะเอาดินที่ ดินเก่านะคะดินเก่าที่เราปลูกมันเทศนะคะ ที่เราคว่ำใส่กระมังตากแดดไว้นะคะ ยายก็จะเอาไปผสม กับขุยมะพร้าวที่ ยายหมักไว้อะค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือดินกระถางเก่านะคะ ยายก็จะตักใส่แล้วก็ผสมอีกทีหนึ่ง นี่แหละค่ะ โอ้ยหก เทเลยเนาะหนักนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะไปคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าของใหม่ของเก่าให้เข้ากันค่ะ นี่ยายก็จะมาคลุก คลุกของใหม่กับของเก่าให้เข้ากันค่ะ อย่างนี้แหละ ทีนี้ยายก็จะตักใส่กระถางเลยนะคะ ใส่กระถางก่อน เน้นขุยมะพร้าว ประมาณนี้แหละค่ะ อึบ ตั้งไว้ก่อน อันนี้ได้แล้ว กระถางหนึ่ง เอาทีนี้ยายจะเอาใส่เข่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่จำไว้นะคะ สี่เดือนเรามา ลุ้นกันนะคะ ลุ้นกันว่าหัวมันจะดกเหมือนเดิมไหม จะดกเหมือนครั้งแรกที่ยายปลูกหรือเปล่า แล้วหัวใหญ่หรือเปล่านะคะ ลุ้นลุ้นค่ะ ติดตามไปด้วยกันนะคะ อยากรู้ ว่ามันได้ผลเหมือนครั้งแรกไหมก็ต้องติดตาม สี่เดือน สี่เดือนได้กินค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย อ้าว อ้าวเห็น ยายหนีกล้องไปละ มันไม่เต็มดีเท่าไหร่ยายเดี๋ยวยายเอาดินเก่า ใส่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ เนี่ย อ๋อเดี๋ยวยายไปเอาขุยมะพร้าวมาใส่เพิ่มดีกว่า ยายไปตักขุยมะพร้าว ที่ยายผสมกับขี้หมูเอามาเพิ่ม อีกแล้วนะคะ เอามาเพิ่มใส่เอามาผสมกับดินเก่าค่ะ ดินกระถางเก่านะคะ เราคลุกเคล้าค่ะ เคล้าให้เข้ากันก้อนใหญ่ๆก็บี้ค่ะ แป๊บเดียวก็ค่ำแล้วเนาะ ก้อนใหญ่ๆก็บี้ให้มันแตกเป็นเล็กๆอยากได้กินมันหัวใหญ่มัน หวาน มันดก เราก็ต้องทำดีๆหน่อย อย่าไม่เอานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วยายก็จะตักใส่ เข่งนะคะเข่งมันยังไม่พอค่ะ อ่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวยายจะไปเอาพันธุ์ มันเทศมาปลูกนะคะ พันธุ์มันยายก็ได้มาแล้วนะคะ ยายก็จะทำร่องอย่างนี้ค่ะ วางลงอย่างนี้นะคะ ขอให้เราผสมดิน ให้ดีมันก็งาม อย่างนี้นะ ยายไม่ได้ปลูกทันทีมันยายก็เลย ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ประมาณนี้แหละค่ะ อ่าเห็นไหมคะ นี่ยายก็จะเอาดินในกระมังนั้นมาใส่อีก ปิดให้ เขาให้เดี๋ยวเขาจะออกราก เดี๋ยวรดน้ำลงไปดินก็จะยุบค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เสียบตรงกลางก็ได้ นี่เห็นไหม ทีนี้เราก็เอาไว้ร่มนะคะ ให้เขาติดก่อนค่ะให้เขา แตกใบออกมาก่อนนะคะ เราค่อยเอาไปใส่แดด ตอนนี้ก็เอาไว้ร่มก่อนนะคะ แล้วยายจะปลูกอีกกระถางหนึ่งค่ะอันนี้เข่งโอเคแล้วเข่งเสร็จแล้ว โอ้ยยุงกัด เอากระถางมา กระถางก็ทำเหมือนกันแหละค่ะ นี่ยายก็จะทำร่องเหมือนกัน ปิดดินเข้าไว้ มาลุ้นกันนะคะ เนี่ย ของอย่างนี้เดี๋ยวมันเขาก็แตกเองแหละค่ะ ยุงคำ ค่ำมาแล้วยุงก็มาแล้วค่ะ ยุงกัด ยุงตอมหน้ายายแล้ว อืม เอาดินมาใส่ ใครไม่มีพื้นที่ก็ปลูกได้นะคะไม่ต้องลง แปลงหรอกค่ะ ปลูกใส่กระถางใส่เข่งเหมือนยายนี่แหละ เวลาจะกินเราก็หากระมังมาแล้วก็คว่ำลงไป ดินเราก็เอามาใช้ใหม่ได้ค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ วันนี้ยายปลูก สองกระถางกับหนึ่งเข่งนะคะ ปลูกสองกระถางกับหนึ่งเข่งมาลุ้นกัน มีเสียงเรียกร้อง กินแล้วหวานเหมือนกินอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เลยให้ยายรีบปลูก กลัวมันจะสูญพันธุ์ ยายก็ทำเอง ถ่ายเอง กดติดตามให้กำลังใจยายด้วยนะคะ ต้นนี้สวยเนาะ งามแล้วนี่เห็นไหมตัดใบออกเนี่ยเห็นไหม ถ้าใบมันเยอะเราออกเลยนะคะ ใบตรงนี้ไม่ดีแล้วก็ เด็ดออกเลยกรรไกรยายไม่ได้เอามา เด็ดออก ไม่เป็นไรละเอานิ้วมือมือนี่แหละ นี่ อืม ทีนี้ยายก็จะเอาน้ำมาลดนะคะ รดน้ำค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้รอลุ้น อีกสี่เดือนรอลุ้นนะคะ รอลุ้นหัวจะดกแล้วหัวจะใหญ่เหมือน ครั้งแรกหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ